สวัสดีครับพบกับผมช่างหยัด NSR ซิ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้เรามาทดสอบ NSR 150 RR กันนะครับ หรือว่า NSR 150 ตากลม นะครับคันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือการทดสอบนะครับทดสอบแล้วก็ เช็คนะครับระบบไฟระบบเบรกก็โอเคแล้วนะครับ เริ่มโอเคแล้วลงตัวแล้วระบบเบรกหน้าหลังก็โอเคแล้ว ไฟเบรกไฟท้ายไฟอะไรก็ขึ้นครบแล้วไฟหน้าไฟท้าย นะครับ ไฟเลี้ยวอะไรต่างๆ <coughs> ก็ อยู่ในขั้นตอนการทดสอบครับต้องทดสอบก่อน ว่ามีอะไร ต้องแก้ไขไหมน้ำมันรั่วไหมไฟเป็นยังไงคาบูรั่วไหมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ อยู่ในขั้นตอนการทดสอบนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็มาทดสอบประมาณ 10 กิโลนะครับไปกลับ 10 กิโล ไปกลับนะครับไม่ใช่ไป 10 กลับ 10 นะไปกลับ 10 กิโล วันนี้นะครับเมื่อวานก็เหมือนกัน 10 กิโลเหมือนกันไปกลับ รวมๆแล้วก็ 20 นะครับ2 วันมานี้แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีทดสอบ2 โล 3 โลบ้างนะครับ ก็ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับก็ ไล่เก็บรายละเอียดให้อยู่นะครับก็ระบบไฟคันนี้ก็ระบบไฟก็ไล่ใหม่หมด นะครับแต่สายไฟมันมีตัดต่อหลายจุดก็ต้องทำการซ่อมนะพวกสวิตช์ นะครับสวิตช์ข้างสวิตช์ด้านซ้ายสวิตช์ไฟด้านซ้ายนะครับก็เสียนะครับก็เปิดปิด ไม่ได้นะฮะอันนี้ก็ถอดล้างซ่อมนะครับเพราะว่าผมสั่งมือสองมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับผมก็ จำเป็นต้องซื้อ จำเป็นต้องซ่อมเอาตัวนี้นะครับเพราะว่าซื้อมาแล้วก็เสียตังค์ฟรี นะครับก็พวกน็อตพวกอะไรเนี่ย พวกจานดิสพวกเนี้ย ทำสีใหม่แล้วก็น็อตตัวไหนที่เสียนะครับก็เปลี่ยนใหม่มีชุบบ้างเปลี่ยนใหม่บ้างนะครับ พวกนี้ก็นะครับชุบมาอันนี้ก็แหวนเปลี่ยนใหม่ น็อตชุบนะครับ ไม่โฟกัส จะเห็นสังเกตแหวนเนี่ยผมจะเปลี่ยนใหม่ทุกคันนะครับเกือบทุกคันถ้างบเยอะผมก็จะเปลี่ยนใหม่ให้เนี่ยแหวนอลูมิเนียมนะครับ คันหนึ่งมี8ตัวก็เปลี่ยน นะครับอันนี้ผม mark สีไว้อันไหนที่ขันแล้วก็ mark สีไว้ให้เรียบร้อยนะครับกันลืม อันนี้ก็ยังไม่ได้ขันก็ไม่ได้ mark นะครับขันแล้วแหละแต่คือเราต้องบางทีอาจจะได้ถอดเพราะว่าจะเอาล้อไป เปลี่ยนยางเป็นยางใหญ่นะครับอันนี้ก็ เป็นยางเล็กอยู่ใส่ทดสอบไปก่อนยางมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ เปลี่ยนที่หลังก็ได้นะยาง อันนี้ผิดพลาดนิดหน่อยก็เลยไม่ได้ชุบน็อต เครื่องนะครับน็อตเครื่องไม่ได้ชุบ ครับ ก็ถ้าเป็นพวกน็อตอะไรที่มัน ตามแผนงานที่ผมวางไว้ผมก็จะชุบทุกตัวนั่นแหละนะครับชุบแล้วก็ขันอะไรก็ mark ไว้เรียบร้อย ท่อทำสีเรียบร้อยนะครับสีกันความร้อนมันก็อาจจะ ไม่ 100% เหมือนของแท้มากับโรงงานแต่ก็อยู่ได้นานอยู่ นี่ก็ทดสอบหลายวันหลายกิโลแล้วก็ยังไม่ไหม้นะ นี่ครับ ประมาณนี้พักเท้าหลังยังไม่ได้ใส่อันนี้เบิกใหม่ของเดิมมัน ตัวข้างล่างมันขันไม่ออกนะครับสนิมกินอันนี้ก็เบิกใหม่ เบิกกระปุกน้ำมันใหม่ ปั๊มนี้เบิกใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมไล่แล้วรั่วนะครับ เปลี่ยนลูกยางไปแล้วรั่ว ก็เลยต้องเบิกใหม่นะครับอันนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับเบิกอย่างดีก็พอ นะครับของแท้ก็800 900นะครับหน้าหลังนี่ก็ เกือบ 2,000 แล้วถ้าตัวนี้ก็เบิกใหม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เบิกอย่างดีนะครับไม่ใช่ของแท้ อะไรเรียบร้อย ไฟเบรกติดหมดแล้วไฟท้ายไฟอะไรติดหมดแล้ว หลอดไฟ2ไม้นี่เปลี่ยนเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ข้างในเนี่ยแกะออกมาเปลี่ยนว่าจะ reset ศูนย์มัน ถ้าแกะตัวนี้ลูกยางมัน โฟมรองตรงนี้มันผุหมดแล้ว ก็เลยไม่แกะออกดีกว่าเดี๋ยวมันจะน้ำเข้านะครับขนาดอย่างเนี้ย ผมล้างทำความสะอาดเอามาใส่น้ำมันจะเข้าเลยว่าจะ reset เป็นศูนย์ ให้แต่ว่า ถ้าแกะออกโฟมตรงนี้มันจะ ผุมันจะหลุดออกหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะจะเซตศูนย์เซตอะไรแต่ถ้า ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ก็ เบิกใหม่นะครับ hub run ยังใช้ตัวเดิมอยู่ สติ๊กเกอร์ติดโครงอะไรก็ติดให้เรียบร้อยทุกที่ทุกจุดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยติดนะฮะไอ้สติ๊กเกอร์คำเตือน ปลายท่ออะไรก็ขัดให้มันเงาๆนะครับ ไฟเลี้ยวเบิกใหม่นะไฟเลี้ยวเพราะว่าของเดิมมัน หมองมากแล้วส่วนไฟท้ายก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่ยังได้อยู่นะ ตอนนี้โครงนี่เป็นโครงที่ลูกค้าส่งมาให้ใหม่นะครับมันก็ ทำงานรีบๆก็อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ตรงนี้มันเบี้ยวนะครับก็พยายามดัด จะเห็นรอยผมดัดอยู่ ดัดนะครับไม่ดัดไม่ได้นะครับล้อมันไม่ตรง ล้อหลังนี่มันไม่ตรง <laughs> มันเบี้ยวนะครับมันไปด้านข้างนะนี่ก็ยังเบี้ยวอยู่นะแต่มันได้แค่นี้นะครับ เอาประมาณนี้ก็พยายามแก้ให้เต็มที่นะครับ ก็สเตอร์ชุบ นะครับโซ่เปลี่ยนใหม่นะครับโซ่เดิมมันจะขาดอยู่แล้ว อันนี้เปลี่ยนโซ่ใหม่นะเป็น DID เลยนะครับ อย่างดีเลยเป็นยี่ห้อ DID เบรกนี่ล้าง ถอดลูกสูบถอดอะไรออกมาล้างลูกยางใหม่หมดเลยเพราะว่าเบรกมันติดฝืดนะมันติด นะพวกซีลล้ออะไรต่างๆเช็คให้ลูกปืนเช็คให้นะ ลูกปืนก็ยังดีอยู่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่เช็คให้อยู่ กระปุก 2T เนี่ยล้างให้หมดเลยข้างในแต่ตรงนี้เขาพอกกาว มหาอุดมาก็ไม่เป็นไรก็ไม่รั่วก็ใช้ได้ไม่เป็นไร พวกตรงนี้ผมล้างเปลี่ยนกองเปลี่ยนอะไรให้หมดเลยกองเบนซิน โช้คก็ทำใหม่นะครับโช้คเดิมนะครับทำสีใหม่ เห็นเปื้อนๆก็เป็นรอยจระบีนะครับไม่ใช่ รอยสีนะครับมันเพราะว่าเวลาเราประกอบเราต้องทาจระบีนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปใส่บังโซ่ใส่อะไรให้เรียบร้อยอะไรครับ นี้ระบบวาล์วก็ทำงานอยู่นะแต่ไม่ปกติ 100% มันมีเปิดปิดๆน่าจะเป็นที่มอเตอร์นะครับ แต่มันยังทำงานอยู่ก็ใช้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะงบจะบานปลาย ครับตอนนี้ท่อมันรั่วนะครับ ตอนนี้ท่อรั่ว นะครับ ท่อมันต้องดูก่อนมันรั่วตรงไหนเดี๋ยวผมจะแก้ไขนะแก้ได้แก้ไม่ได้ก็ อาจต้อง ค่อยว่ากันนะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทดสอบอยู่ โช้คหน้าอะไรพวกนี้เปลี่ยนซีลอะไรเรียบร้อยแล้วนะก็ไม่รั่วนะทดสอบแล้ว กระปุกไม้อะไรต่างๆขึ้นหมดวัดรอบขึ้น ไฟสองไม้ขึ้นแต่ดังนะครับ สังเกตดีตรงนี้มันเบี้ยวนะครับมันมาทีแรกเลย เห็นไหมครับ นี่เรือนไม้โครงไม้มันเบี้ยวนะเดี๋ยวต้องดัด ก็เอาเท่าที่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆค่อยเปลี่ยนใหม่โครงไม้เห็นไหมครับด้านนี้กับด้านนี้ ไปคนละทรงเลยครับผม รถถ้าสภาพโทรมมันจะปั้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันก็จะตามสภาพอันนี้ก็ เป็นของเดิมทำสีใหม่ ส่วนปั๊มเบรกบนเนี่ยผมไล่ตัวเดิมแล้วมันรั่วนะครับ มันใกล้จะรั่วแล้วนะผมมองว่ามันไม่ดีดีกว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่า เพราะว่าเบรกมันอันตรายนะส่วนปั๊มล่างโอเคอยู่ปั๊มล่างก็เปลี่ยนลูกยางล้างลูกสูบได้อยู่ โอเคอยู่ประมาณนี้นะ ฝาถังยังไม่ได้ใส่ ฝาถังมันพองนะครับแก้สีอยู่ ประมาณนี้ นี่ตรงนี้ก็ติดไปแล้วอันนี้สติกเกอร์หมวกกันน็อกนะครับ ที่แขวนหมวกกันน็อก ประมาณนี้นะครับ ครับก็มาต่อกันนะฮะพอดีรถ เยอะนะครับรถติดก็เลยอันนี้ พวกนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะท่อน้ำเพราะว่าท่อเดิมมันร้าวหมดแล้ว ท่อน้ำเนี่ยเบิกใหม่นะชุดละ ไม่แพงชุดละ400กว่าบาท3เส้นนะครับ ส่วนเหล็กรัดท่อ6ตัวอันนี้แพง อันนี้6ตัวแพงอยู่นะครับ1 2 3 4แล้วก็มีเส้นในอีก2ตัว เปลี่ยนใหม่ให้นะครับ เครื่องก็ผ่า เปลี่ยนแคร้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีล แล้วก็เปลี่ยน ลูกปืนบางตัว พวกซีลปั๊มน้ำอะไรพวกนี้พวกแกน เฟืองปั๊มน้ำนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลย ซีลปั๊มน้ำเปลี่ยน แต่ไม่ได้แท้นะครับ ตัวนี้ใช้อย่างดี นะครับ ใช้อย่างดี แล้วก็มีลูกปืนเบอร์ 6,000นะครับ ลูกปืนแกนปั๊มน้ำ แกนปั๊มน้ำ ซีลปั๊มน้ำ ซีล แกนปั๊มน้ำ ตรงนี้เปลี่ยนยกชุดนะครับ แล้วก็ซีลวัดรอบด้วย ซีลวัดรอบตรงเล็กๆตรงนี้ นะครับ เปลี่ยนใหม่คันสตาร์ทนี่ ซ่อมใหม่นะครับ นี่ ซ่อมใหม่ เปลี่ยน สปริงด้านใน นะครับ ก็ทำพวกยางคอคาบูนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็หลายอย่างอยู่แต่จำไม่ได้นะ ผมจำไม่หมด <laughs> ข้างในเห็นไหมครับ ข้างใน ก็ใสๆครับก็เก็บให้ทุกจุดนั่นแหละ แต่ว่า ก็ตาม สภาพของรถด้วยนะครับ อย่างเช่นน็อตบางตัวที่มันสนิมเยอะจริงๆ มัน ชุบโครเมียมมันไม่ติดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ มันไม่ติด มันไม่ติดพอเราขันหน่อยมันก็กระเทาะออกนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็แต่มันใช้งานได้อยู่แต่มันไม่สวยแค่นั้นเองนะครับ บางโคนอะไรพวกนี้ทำสีใหม่ให้หมดเลยข้างใน นะครับ ล้อหน้าหลังทำสีพร้อมดัดดุ้งด้วยนะครับเพราะว่ามันมีดุ้งครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยพวกนี้ก็ชุบพวกนี้ก็ชุบไปหมดนะครับ พยายามเก็บงานให้นะ อาจจะช้าหน่อยนะครับ งานยุ่งงานเครื่องงานซ่อมงานหน้าร้านนะครับ ส่วนงานปั้นก็ เหลืออีก 4-5 คันนะมันก็มาเรื่อยๆแหละ เสร็จออกไปมันก็มาใหม่ เสร็จออกไปก็มาใหม่ก็ธรรมดา นะ ก็ประมาณนี้ เก็บรายละเอียดตรงนี้มันหักไป มันหักมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ ไอ้คล้องสายคลัตช์มันจะมีคล้องสายคลัตช์ตรงนี้ก็จะเป็นหนีบสาย สายสวิตช์ด้านซ้ายนะ ก็ยังไม่ได้ จัดเข้ารูปเข้ารอยเท่าไหร่ ชุบนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นอย่างนี้ก็หมดเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าคันนี้ก็ผิดพลาดอีก ผิดแผนนิดหน่อยนะอันนี้หน่อยก็ไม่เป็นไรก็ ไม่ว่ากันก็ทำให้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รายละเอียดมันเยอะนะครับ ผมจดไว้หมด แต่ว่า จะมาพูดวันนี้มันจำไม่ได้นะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะ กว่าจะลดกว่าจะเป็นคันนะ พวกเกลียวตรงไหนที่มันหวานมันเสียนี่ก็ตาบเกลียวใหม่หมดเลยนะครับ ก็พยายามเก็บนะ นี่น็อตขันแล้วก็แต้มสีไว้นะครับ ก็ประมาณนี้โอเค ก็เอาคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวฝนจะตกนี่น้ำท่วมนะครับบรรยากาศ นี่ก็ล้นถนน นี่น้ำเพิ่งลดนะครับ ถนนก็เสียหายไปเยอะเลย โอเคนะครับก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวจะ อ๋อพวกลูกปืนคอพวกอะไรพวกตั้งแต่เริ่มประกอบเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะบูสวิงอาร์ม พวกเนี้ยที่มันเสียเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเพราะว่าสนิมขึ้นลูกปืนแตกทำให้สวิงอาร์มมันโยกนะไม่แน่น เปลี่ยนใหม่หมดเลยเยอะแยะเลย อยู่ในรายการนะ ก็โอเคนะครับวันนี้สำหรับ คลิปนี้ก็ ผมช่างหยัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงจะเอามาให้ดูให้ชม เนี่ยครับ เดี๋ยว ยังไม่จบ <laughs> นี่พวกสายวาล์วอะไรพวกนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะว่าตัวเดิมมันขาดเหลือไม่กี่เส้นนะครับ สายคันเร่งเปลี่ยนใหม่สายคลัตช์เปลี่ยนใหม่นี่สายคันเร่งเปลี่ยนใหม่นะ นี่สายคลัตช์เบิกใหม่ นะครับ เอาเท่าที่จำได้นะตัวไหนจำไม่ได้ก็ไม่ได้พูดนะครับเดี๋ยวจะส่งรายการให้ลูกค้าอีกทีนึงโอเค คลิปยาวแล้ว โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ทั้ง ช่างหยัด NSR ซิ่ง Channel ใน YouTube แล้วก็ ช่างหยัดNSR รับซ่อม Modify นะครับจัดสภาพรถ ทุกรุ่นตามงบนะครับในเพจนะครับเพจช่างหยัด NSR แล้วก็ TikTok ก็ช่างหยัด NSR ซิ่งนะครับแล้ว Facebook ก็ ไพฑูรย์ศรีเลิศนะครับ มีช่างหยัด NSR ซิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ เอาประมาณนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปอะไรดีๆก็มีเวลาก็จะพยายามทำให้โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม